เรื่อง อธิบายสวรรค์6ชั้นแบบละเอียดยิบ สวรรค์ชั้นที่1จาตุมหาราชิกาภูมิ สวรรค์ชั้นแรก อยู่เหนือโลกมนุษย์ขึ้นไป 46,000 โยชน์ เป็นแดนสุขาวดี มีเทวราชผู้ยิ่งใหญ่4องค์ ทรงเป็นผู้ปกครองดูแล จึงได้ชื่อว่า จาตุมหาราชิกาเทวภูมิ คือภูมิที่เป็นอยู่แห่งทวยเทพ มีท้าวจาตุมมหาราชทรงเป็นใหญ่ สวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา มีเมืองใหญ่เป็นเมืองเทพนครอยู่ถึง4เทพนคร แต่ละเทพนคร มีป้อมปราการ กำแพงทองทิพย์เหลืองอร่ามงามนัก ประดับประดาไปด้วย สัตรัตนแก้ว7ประการ ภายในเทพนครอันกว้างใหญ่ไพศาลนั้น มีปราสาทแก้วซึ่งเป็นวิมานที่อยู่ของเทพพยดาชาวฟ้าทั้งหลาย ตั้งเรียงรายอยู่มากมาย นอกจากนี้ ยังมีสระโบกขรณี ซึ่งมีน้ำใสยิ่งกว่าแก้วเต็มไปด้วยดอกบัวนานาชนิด ส่งกลิ่นทิพย์หอมตลบอบอวลไปทั่วบริเวณ มีดอกไม้นานาพันธุ์ สีสันวิจิตรการตา และมีรุกขชาติต้นไม้สวรรค์ซึ่งมีผลอันโอชายิ่ง มิ่งไม้ในสวงสวรรค์มีดอกมีผลเป็นทิพย์ ปรากฏให้เหล่าชาวสวรรค์ได้ชื่นชมตลอดกาล ไม่มีวันร่วงโรยและหมดไป สวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา จำแนกย่อยพื้นที่บริเวณของหมู่เทพละเอียดลงไปอีก ตามขั้นตอนการถือกำเนิดเอาไว้ มีดังนี้ 1. อุปัติเทพ การถือกำเนิดด้วยการอุบัติขึ้นมาโดยมีกายทิพย์หรือกายละเอียด เป็นวัยหนุ่มวัยสาวขึ้นมาทันใด ถ้าเป็นเพศชาย เมื่อสร้างบุญไว้มากพอที่จะมีวิมานของตนเอง ก็จะไปถือกำเนิดเป็นบุตรเทวดาองค์ใดองค์หนึ่ง ถ้าเป็นเพศหญิงเมื่อสร้างบุญมาไม่มากพอที่จะมีวิมานของตนเอง ต้องไปถือกำเนิดเป็นบาทบริจากาของเทวดาองค์ใดองค์หนึ่ง ถ้าหญิงหรือชายสร้างบุญไว้น้อย ก็จะถือกำเนิดเป็นเทพ ผู้คอยดูแลในเรื่องเครื่องทรงขององค์เทวดาองค์ใดองค์หนึ่ง ถ้าสร้างกุศลไว้มากพอก็อุบัติขึ้นมาแล้วเป็นเจ้าของวิมานพรั่งพร้อมด้วยบริวารและสิ่งของอันเป็นทิพย์ 2. บาดาล พบที่ใกล้มนุษย์มากที่สุด มีลักษณะเป็นงูต่างๆ 3. ภูมะ ที่อยู่ของภูมิเจ้าที่ต่างๆ 3. รุกขภูมิ ภูมิที่อยู่เหนือหัวเราขึ้นไปเพียงศอกเดียว มีวิมานอยู่บนต้นไม้ 4. ฉิมพลีภูมิ ดินแดนแห่งเทพผู้มีปีกกึ่งเทพกึ่งสัตว์มีฤทธิ์มาก 5. คนทันภูมิ ดินแดนรอยต่อระหว่างมนุษย์โลกกับเทวดา 6. หิมพานต์ ดินแดนรอยต่อระหว่างมนุษย์กับโลกเทวดา 7. บรรพภูมิ ดินแดนแห่งฤาษีผู้บำเพ็ญพจน์ ที่หลบหลีจากโลกมนุษย์ 8. อโยธยาภูมิ ภูมิของผู้มีบุญคุณต่อแผ่นดิน เช่นพ่อหลักเมือง 9. ลับแลภูมิ ภูมิของหญิงสาวที่บำเพ็ญเพียรถือสัจจะเป็นหลัก 10. ภูมิมา ที่สถิตของเทพบุตร เทพธิดาต่างๆที่ยังมีกิเลส เป็นภูมิที่อยู่ต่อไปจากมนุษย์ขึ้นไป มีเทวดาเป็นใหญ่ เป็นมหาราชอยู่สี่องค์ ได้แก่ ท้าวทัตตรัตตะ อยู่ทางทิศตะวันออกของเขาสิเนรุ เป็นผู้ปกครองคันธพะเทวดา 2. ท้าววิรุหกะ อยู่ทางทิศใต้ของเขาสิเนรุ เป็นผู้ปกครองกุมภัณฑ์เทวดา ท้าววิรูปักขะ อยู่ทางทิศตะวันตกของเขาสิเนรุ เป็นผู้ปกครองนาคเทวดา ท้าวกุเวระ หรือท้าวเวสสุวรรณ อยู่ทางทิศเหนือของเขาสิเนรุ เป็นผู้ปกครองยักษ์เทวดา มหาราชทั้งสี่นี้เป็นผู้รักษามนุษย์โลก หรือเรียกว่าท้าวจตุโลกบาล มีหน้าที่สอดส่องดูแลมนุษย์ที่ประกอบผลบุญ แล้วรายงานต่อพระอินทร์เพื่อได้ไปเกิดในสวงสวรรค์ มีสถานที่ปกครองตั้งแต่กลางเขาสิเนรุ ลงมาจนถึงมนุษย์โลก มีอาณาเขตแผ่ออกไป จดขอบจักรวาล เทวดาทั้งหลายที่อยู่ในชั้นจาตุมหาราชิกาภูมินี้ เป็นบริวารภายใต้อำนาจของมหาราชทั้งสี่ เมื่อเทียบเวลาระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช 50 ปีมนุษย์ เท่ากับ1วันของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาภูมิ ที่อยู่ของเทวดา เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา มีอยู่ตั้งแต่กลางเขาสิเนรุ จนกระทั่งพื้นดินที่มนุษย์อยู่ ทางไปสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสไว้ในสูตรว่า ถ้าผู้ใดให้ทานโดยหวังผลบุญจากการให้ทาน เมื่อตายไปจะไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ดูก่อนสารีบุตร ในการให้ทานนั้น บุคคลมีความหวังให้ทานผู้มีจิตผูกพันในผลแห่งทานนั้นแล้ว ให้ทานมุ่งการสั่งสมทาน ให้ทานคิดว่า เราตายไปแล้วจะได้เสวยผลบุญแห่งทานนี้ เขาผู้นั้นเมื่อตายไปแล้ว ย่อมไปถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นจาตุมหาราช สวรรค์ชั้นที่สองดาวดึงภูมิ อยู่เหนือจาตุมมหาราชิกาขึ้นไป 46,000 โยชน์ ดาวดึงส์หรือดาวดึงสาคือภูมิอันที่เกิดของบุคคล33คน ที่ได้สร้างกุศลไว้ในอดีตมีมฆมานพเป็นหัวหน้า เมื่อตายแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์พร้อมบริวารอีก32รวมเป็น33เป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่ในชั้นดาวดึงส์ ดาวดึงสานี้เป็นพื้นที่แผ่นดินผืนแรกที่เกิดขึ้นในโลกหลังจากโลกนี้ถูกทำลายด้วยน้ำ เมื่อน้ำลดลงแผ่นดินผืนแรกที่โผล่ขึ้น ก็คือแผ่นดินนี้ก็คือยอดเขาสิเนรุ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้เอง ลักษณะของดาวดึงส์เป็นมหานครใหญ่ มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล เหนือเขาสิเนรุบรรพต ปรางปราสาทล้วนแล้วไปด้วยแก้วอันเป็นทิพย์ แวดล้อมเทวนคร ด้วยปราการกำแพงแก้วทิพย์ อีกเช่นประตูกำแพงแก้วทิพย์ถึง 1,000 ประตู เมื่อประตูเหล่านั้นเปิดออกในแต่ละครั้ง ปรากฏเสียงดังไพเราะยิ่ง ในท่ามกลางพระนครนั้น มีปราสาทพิมานอันมีชื่อเสียงปรากฏเลื่องลืออยู่วิมานหนึ่งก็คือ ไพยชตนะปราสาทพิมาน มีรูปทรงสูงประดับไปด้วยแก้ว7ประการ งามสุดจะพรรณนา เป็นที่ประทับแห่งสมเด็จพระอมรินทราธิราช เมื่อเทียบระยะเวลาระหว่างมนุษย์ กับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้ว100 ปีในเมืองมนุษย์เท่ากับ1วันสวรรค์ในชั้นดาวดึงส์ เทวดาที่อยู่ชั้นดาวดึงส์มีอยู่2จำพวก ภูมิมัทเทวดา เทวดาที่อยู่พื้นดินได้แก่พระอินทร์ และเทวดาผู้ใหญ่32องค์ พร้อมทั้งบริวาร และเทวอสุรา5จำพวก ที่อยู่ใต้เขาสิเนรุ อากาสัทธเทวดา เทวดาที่อยู่ในอากาศ ได้แก่ เทวดาที่มีวิมานลอยในอากาศตั้งแต่เหนือพื้นดินเขาสิเนรุไปจดขอบจักรวาล บางวิมานก็มีเทวดาอยู่ บางวิมานก็ไม่มีเทวดาอยู่ ความเป็นอยู่ของเทวดาชั้นดาวดึงส์นั้น ล้วนแต่เป็นผู้เสวยทิพย์ จากผลบุญที่ได้กระทำไว้ อารมณ์ที่ได้รับในดาวดึงส์จึงล้วนเป็นแต่อารมณ์ที่ดีเลย เทพบุตรจะมีวัย20 ปี ส่วนเทพธิดาจะมีวัย16 ปี เหมือนกันทุกๆองค์ ไม่มีการแก่เจ็บตายให้เห็น มีแต่ความสวยงามเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดไป เทพบุตรองค์หนึ่ง อาจจะมีนางฟ้าเป็นบาทบริจาริกาหรือภรรยา500 ถึง 1,000 หรือมากกว่าขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่มีการกระทำไว้ เทวดาในโลกนี้ มีการไปมาหาสู่เบียดเบียนกันเช่นเดียวกับมนุษย์โลก มีนักดนตรีนักร้องเทพบุตรเทพธิดา มีความรักใคร่ปรารถนาเป็นคู่ครองกัน หากขาดคู่ครองก็ย่อมจะเกิดความเบื่อหน่ายในความเป็นอยู่ของตน ไม่เบิกบานรื่นเริงเหมือนเทวดาที่มีคู่ครอง เทวดาในชั้นดาวดึงส์ทั้งหลาย ต่างก็ไปหาความสุขสำราญในสวนทั้งสี่แห่ง พร้อมด้วยบริวารของตนอย่างสำเริงสำราญ คุณธรรม7ประการ ที่ทำให้เป็นพระอินทร์ ผู้ที่ปรารถนาจะเกิดเป็นพระอินทร์จะต้องหมั่นสร้างกุศลโดยสม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้องมีคุณธรรม7ประการ 1. เลี้ยงดูบิดามารดา 2. เคารพผู้ใหญ่ในตระกูล 3. กล่าววาจาอ่อนหวาน 4. ไม่กล่าวคำส่อเสียด 5. ไม่มีความตระหนี่ 6. มีความซื่อสัตย์ 7. ระงับความโกรธได้ ปัจจุบันพระอินทร์หรือท้าวสักกเทวราชองค์นี้ได้สำเร็จโสดาบันแล้วด้วยการฟังธรรมเทศนาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสักกปัญหสูตรนับเป็นอริยบุคคลขั้นแรกในพุทธศาสนาและอยู่ในดาวดึงส์พิภพนี้ต่อไปจนสิ้นอายุขัย เมื่อจุติจากชั้นดาวดึงส์แล้วจะมาบังเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในโลกมนุษย์ และสำเร็จเป็นพระสกิทาคามีบุคคล เมื่อสิ้นชีพแล้วก็กลับไปเกิดในชั้นดาวดึงส์อีก และได้สำเร็จเป็นพระอนาคามี เมื่อสิ้นอายุแล้วจะไปบังเกิดเป็นพรหมโลก ในชั้นสุทธาวาสภูมิคือขั้นต้น คืออวิหา อตัปปา สุทัสสา สุทัสสี และอกนิฏฐาภูมิตามลำดับ และเข้าสู่นิพพานในชั้นสุดท้าย สถานที่ที่สำคัญในดาวดึงส์ สวรรค์ชั้นที่สอง มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนามากมาย ทำให้เกิดเป็นพุทธศาสนาสถานสำคัญของเทวโลกหลายแห่งดังนี้ ศาลาสุธรรมาเทวสภา สถานที่ฟังธรรมในเทวโลก บรรดาเทวดาทั้งหลายจะมาประชุมกันเพื่อฟังธรรม โดยมีท้าวสักกะเทวราช องค์อมรินทร์เป็นประธาน ศาลาแห่งนี้ ประกอบด้วยรัตนเจ็ดประการ สูง500โยชน์ วัดโดยรอบได้ 1,200 โยชน์ พื้นที่ประกอบด้วยแก้วผลึก เสาเป็นทอง เครื่องบนคือคานระแนงทำด้วยรัตนะทั้งเจ็ด หลังคามุงด้วยอินทนิล เพดานเสาประกอบด้วยแก้วประพาส ลวดลายต่างๆ ช่อฟ้าใบระกาทำด้วยเงิน ตรงกลางศาลาเป็นที่ตั้งธรรมาสน์สูง1 โยชน์ ด้วยรัตนะทั้งเจ็ดประการ ปกกั้นด้วยเศวตฉัตรสูง3 โยชน์ ข้างธรรมาสน์เป็นที่ประทับของท้าวโกสีเทวราช ถัดไปเป็นที่ประทับของเทวดาผู้ใหญ่32องค์ และเทวดาอื่นๆ ต้นปาริชาติหรือต้นกาลปพฤกษ์ อยู่ในอุทยานทิพย์ บุญทิกรวัน มีบริเวณกว้างขวางมีกำแพงล้อมรอบสี่ด้าน กลางสวนนั้นมีต้นไม้ทองหลางใหญ่แผ่สาขาอยู่ต้นหนึ่ง ชื่อว่าต้นปาริชาติหรือกาลปพฤกษ์ซึ่งเป็นต้นไม้ทิพย์ ต้นกัลปพฤกษ์นี้100 ปีถึงจะออกดอกครั้งหนึ่ง เมื่อถึงคราวนั้น ดอกไม้ในสวรรค์นี้ก็จะบานสะพรั่ง เหล่าเทพบุตรเทพธิดาก็จะพากันมารื่นเริง ผลัดเปลี่ยนเวียนกันมาเฝ้าจนกว่าดอกไม้จะบาน เมื่อดอกไม้สวรรค์บานแล้ว จะปรากฏแสงรุ่งเรือง งดงามยิ่งนัก รัศมีดอกปาริชาติจะส่องรัศมีรุ่งเรืองไปไกลหลายหมื่นวา เมื่อลมลำเพยพัดผ่านไปในทิศทางใด ย่อมส่งกลิ่นหอมไปในทิศทางนั้นเป็นระยะไกลแสนไกล ดอกไม้นี้จะบานสะพรั่งทั่วกิ่งก้านทั้งต้น ถ้าเทพบุตรเทพธิดาองค์ใด ปรารถนาจะได้ดอกปาริชาติก็จะตกลงมาอยู่ในมือดังรู้ใจ ถ้ายังไม่ได้รับในมือ ดอกก็ยังไม่ตกลงดิน โดยมีลมชนิดหนึ่ง จะพัดชูดอกเอาไว้ในอากาศ จนกว่าเทพพยดาผู้ประสงค์ก็จะมารับเอาไป บรรทุกรรมพลศิลาอาสน์ แท่นศิลาแก้วสีแดงดังดอกชบา อ่อนนุ่มดังฟูก เมื่อพระอินทราธิราชประทับพักผ่อนอริยบทอยู่เหนือแท่นศิลาอาสน์แล้วแท่นทิพนี้ก็จะอ่อนยุบลง และเมื่อพระองค์ลุกขึ้นแท่นศิลาก็จะฟูขึ้นเต็มตามเดิม เป็นแท่นศิลาที่ประหลาด มหัศจรรย์ยุบและฟูเองโดยธรรมชาติ ต่อมาก็มีสวนสวรรค์ อุทยานทิพย์ที่มีความรื่นรมสนุกสนานหาที่เปรียบไม่ได้ในโลกมนุษย์ เต็มไปด้วยบุพชาตินานาพันธุ์ มีสบกครณีอันเป็นทิพย์ มีน้ำใสดังแก้ว มีก้อนศิลาที่เป็นทิพย์รัศมีรุ่งเรือง มีแท่นที่นั่งอันอ่อนนุ่มสีใสสะอาดเหล่าเทพบุตรเทพธิดาก็จะมาในสวนสำราญเหล่านี้อย่างไม่ขาดสาย อุทยานทิพย์ มีชื่อเสียงสี่อุทยานได้แก่ นันทวันอุทยาน เจรดาวันอุทยานทิพย์ มิสกวันอุทยานทิพย์ ปารุกวันอุทยานทิพย์ พระเกศจุฬามณีเจดีย์สถานสร้างด้วยแก้วอินทนิลอันเป็นทิพย์มีความสวยงามรุ่งเรืองยิ่งนัก ยอดพระเจดีย์เป็นทองคำบริสุทธิ์ ประดับด้วยรัตนเจ็ดประการ สูง 80,000 วา มีกำแพงทองคำล้อมรอบทั้งสี่ทิศ มีความยาว 160,000 วา ประดับด้วยธงนานาชนิด พระเจดีย์นี้เป็นที่บรรจุสิ่งของมีค่าอย่างยิ่งสองอย่างก็คือ พระเกศโมลีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือมวยผมที่ตัดออกขณะที่เสด็จออกบรรพชา และได้อธิษฐานว่า ถ้าจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วขอให้มวยเกศโมลีจงลอยขึ้นไปบนนภาอากาศ อย่าได้ตกลงสู่พื้นปฐพีเลย คราวนั้นสมเด็จพระมหาอมรินทราธิราช ผู้เป็นใหญ่ในชั้นดาวดึงส์นี้ จึงนำเอาพระอบทองมารองรับพระเกศโมลีไว้ แล้วนำขึ้นไปไว้บนสวรรค์ดาวดึงส์สร้างเจดีย์ไว้รับรองพระเกศโมลีไว้โดยเฉพาะ และอีกอย่างหนึ่งคือพระบรมธาตุเขี้ยวแก้วเบื้องขวาขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทนพราหมณ์ซึ่งได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นผู้แบ่งบรมสารีริกธาตุได้นำเอาพระเขี้ยวแก้วซ่อนไว้ที่หน้าผากศีรษะ แล้วจึงได้จัดพระบรมสารีริกธาตุที่เหลือแบ่งออกเป็น8ส่วนเพื่อถวายแก่กษัตริย์ต่างๆในครั้งนั้น ท้าวสักกเทวราชจึงได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเขี้ยวแก้ว จากผ้าโพกศีรษะของโทนพราหมณ์นั้น ลงสู่พระอบทองคำทิพย์ อีกทอดหนึ่ง ด้วยกริยาอันเลื่อมใส แล้วรีบเสด็จมาประดิษฐานบรรจุไว้ในพระเกศจุฬามณีเจดีย์นี้ ทางไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สร้างเสบียงไว้นำทางคือบุญกุศล พยายามทำตนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ห้ามตนไม่ให้ทำกรรมอันหยาบช้าลามก อย่าให้บังเกิดความสกปรกแห่งร่างกาย วาจา ใจ ในธรรมสูตรกล่าวไว้ว่า ถ้าผู้ใด ทานโดยไม่หวังผลบุญตอบแทนในการทำทานนั้น แต่ทำโดยคิดว่าการทำทานนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม เมื่อตายลง ย่อมไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ดูก่อนสารีบุตรในการให้ทานนั้น บุคคลไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทาน แล้วให้ทานไม่มุ่งการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าตายไปแล้วเราจะได้เสวยผลทานนี้ แต่ให้ทานด้วยความคิดว่าการให้ทานเป็นการกระทำที่ดี เขาผู้นั้นให้ทานด้วยการอย่างนี้แล้ว เมื่อทำกริยาตายไป เขาย่อมไปถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาทั้งหลายในชั้นดาวดึงส์สวรรค์ สวรรค์ชั้นที่3ยามาภูมิ ยามาภูมิอยู่ในอากาศสูงกว่ายอดเขาสิเนรุ 42,000 โยชน์ เป็นภูมิที่สวยงามและประณีตกว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นสวรรค์ที่พรั่งพร้อมด้วยความเป็นสุขที่เป็นทิพย์ ปราศจากความยากลำบากใดๆซึ่งถึงความสุขอันเป็นทิพย์วิมาน และทิพยสมบัติ ก็ปราณีตมาก พระสยามเทวาธิราช หรือเรียกว่า พระสุยามะ หรือท้าวสุยามะเทวราช ผู้มีอายุยืนถึง 2,000 ปีทิพย์ เป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นยามา เทวดาทั้งหลายที่อยู่ในชั้นนี้ เรียกว่ายามาหรือยามะ เป็นจำพวกอากาศสัทธเทวดาจำพวกเดียวเพราะมีวิมานลอยอยู่ในอากาศเป็นที่อยู่ เทวดาที่อยู่ในภูมิสูงขึ้นไปกว่าชั้นนี้ก็ล้วนแต่เป็นอากาศสัทธเทวดาทั้งสิ้น เทวดาในชั้นยามาภูมิล้วนเป็นผู้มีบุญมาก หน้าตางดงามรุ่งเรืองนัก มีชีวิตความเป็นอยู่ผาสุก เสวยสมบัติอันเป็นทิพย์ตามสมควรแก่อัตภาพ ทิพยวิมานเป็นปราสาทเงินปราสาททอง ปราศจากแสงอาทิตย์และพระจันทร์เพราะว่าอยู่สูงกว่าพระอาทิตย์และพระจันทร์มากมายนัก มีความสว่างอันเกิดจากรัศมีแห่งแก้ว และรัศมีแห่งกายของเทวดาเหล่านั้น ถ้าดอกไม้บานก็จะเป็นเวลากลางวัน ดอกไม้หุบก็จะเป็นเวลากลางคืน เมื่อเทียบเวลาระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ชั้นยามาภูมิแล้ว200 ปีในมนุษย์เท่ากับ1 วันในสวรรค์ชั้นยามา ทางไปสวรรค์ชั้นยามา ต้องพยายามสร้างบุญ ต้องเป็นผู้หนักแน่นในการบำเพ็ญบุญ ในทานสูตรกล่าวไว้ว่า ถ้าผู้ใดทำทานโดยไม่คิดว่าเป็นการทำดีแต่คิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายาย ได้เคยทำบุญทำทานมาโดยตลอด ก็ควรได้ทำประเพณีที่ท่านเคยทำมา ถ้าผู้นั้นให้ทานด้วยอาการอย่างนี้แล้ว เมื่อทำการกิริยาตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเหล่าเทวดาทั้งหลาย ในชั้นยามา ดูก่อนเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ กระทำบุญญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลประมาณยิ่งแต่ไม่เจริญบุญญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อถึงกิริยาตายไปแล้วเขาย่อมถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นยามา สวรรค์ชั้นที่สี่ ดุสิตาภูมิ ห่างไกลจากสวรรค์ชั้นยามาภูมิขึ้นไปเบื้องบนประมาณ 42,000 โยชน์ เป็นแดนสุขาวดี เป็นที่สถิตอยู่ของปวงเทวดาชาวฟ้าทั้งหลาย ผู้ไม่มีความทุกข์ ปราศจากความร้อนใจ แต่กลับมีความยินดีและความแช่มชื่นอยู่เป็นนิจ อีกทั้งยังเป็นภูมิ ที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ก่อนที่จะไปบังเกิดในโลกมนุษย์ และบำเพ็ญเพียรจนสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังเป็นที่เกิดของผู้จะเป็นอัครสาวก ก่อนที่จะไปบังเกิดในโลกมนุษย์อีกด้วย ดังนั้น เทวดาที่อยู่ในชั้นดุสิตาภูมินี้ จึงนับว่าเป็นเทวดาที่ประเสริฐกว่าเทวดาภูมิอื่นๆโดยมีสมเด็จพระสันดุสิตเทวาธิราช ทรงดำรงตำแหน่งเป็นเทวาธิบดี เมื่อเทียบเวลาระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ชั้นดุสิตาภูมิแล้ว400 ปีในมนุษย์ เท่ากับ1 วันในสวรรค์ชั้นดุสิตาภูมิ ดุสิตาภูมิเป็นเทพนครที่ตั้งกลางนภาอากาศ มีปราสาทวิมานอยู่3ชนิดด้วยกัน คือ 1. รัตนวิมานคือวิมานแก้ว 2. สุวรรณวิมานคือวิมานทอง 3. รัชตวิมานคือวิมานเงิน ปราสาทวิมานเหล่านี้ตั้งอยู่เรียงรายเป็นระเบียบสวยงาม แต่ละวิมานเป็นปราสาททิพย์ มีความวิจิตรการเหลือที่จะพรรณนา มีรัตนปราการกำแพงแก้วอันล้อมรอบทุกวิมาน มีรัศมีเรืองรอง สวยงามยิ่งกว่าปราสาทวิมานแห่งเทวดาทั้งหลายในสวงสวรรค์ชั้นยามาภูมิ เทวสถานชั้นนี้มีสระโบกขรณีและมีสวนขวัญอุทยานทิพย์อีกมากมาย สำหรับเป็นที่เที่ยวพักผ่อนให้ได้รับความชุ่มชื่นสำราญใจแห่งเทพเทวดาชาวฟ้าทั้งหลาย ทางไปสวรรค์ชั้นดุสิต ต้องอุตส่าห์พยายามสร้างบุญกุศล ชอบสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเพื่ออบรมปัญญาให้เจริญผ่องใส ไม่หวั่นไหวโยกคลอน ในการประกอบกุศล ไม่เป็นผู้มัวเมา และประมาทในวัยและชีวิตของตน เร่งสร้างกุศล เช่นบำเพ็ญทานและรักษาศีลเป็นนิจ ในทานสูตรกล่าวไว้ว่า ผู้ใดให้ทาน โดยไม่ว่าทำตามบิดามารดาหรือปู่ย่าตายาย ที่เคยทำมาจนเป็นประเพณี แต่ให้ทานโดยคิดว่าเราหุงหากินสมณพราหมณ์เหล่านั้นไม่ได้หุงหากิน ถ้าเราไม่ให้ทาน ก็เป็นสิ่งไม่ควรอย่างยิ่ง เมื่อเขาตายลง ก็ย่อมไปบังเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นดุสิต ต่อมาสวรรค์ชั้นที่ 5 นิมมานรดีเทวภูมิ เทวภูมินี้เป็นที่สถิตของปวงเทพเจ้า ผู้มีความยินดีเพลิดเพลินในกามคุณารมณ์ที่เนรมิตขึ้นตามความพอใจของตนเอง โดยมีเทพเจ้ามเหสัก ทรงนามว่าสมเด็จท่านท้าวสุนิมมิตเทวาธิราช ทรงเป็นอธิบดีผู้ปกครอง จึงได้ชื่อว่านิมมานรดีภูมิ คือภูมิที่เป็นอยู่แห่งทวยเทพอันมีสมเด็จพระนิมิตเทวาธิราช ทรงเป็นอธิบดี ภายในเทพนคร มีปราสาทเงินปราสาททองปราสาทแก้ว ทั้งมีกำแพงแก้วกำแพงทอง อันเป็นของทิพย์เป็นวิมานที่อยู่ของเหล่าเทวดา นอกจากนั้น พื้นภูมิภาคยังมีสภาวะเป็นทองราบเรียบเสมอกัน มีสระโบกขรณี และสวนอุทยานอันเป็นทิพย์ สำหรับเป็นที่เที่ยวเล่น ที่สำราญแห่งเหล่าชาวสวรรค์นิมมานรดีทั้งหลาย เช่นเดียวกับสมบัติในสวรรค์ชั้นดุสิต ต่างกันแต่ว่าทุกอย่างที่นี่มีสภาวะสวยสดงดงามกว่า และประณีตกว่าทิพยสมบัติในชั้นดุสิตภูมิ เทวดาทั้งหลายในชั้นนี้ มีรูปทรงสวยงามน่าชื่นชมยิ่งกว่าชาวสวรรค์ชั้นที่ต่ำลงไปทั้งหลาย และมีกายทิพย์ซึ่งมีรัศมีรุ่งเรืองเป็นยิ่งนัก หากเขาเกิดความปรารถนาจะเสวยสุขด้วยกามคุณารมณ์ เขาย่อมเนรมิตเอาได้ตามความพอใจชอบใจแห่งตนทุกสิ่งประการ ไม่มีความขัดข้อง และเดือดเนื้อร้อนใจในกรณีใดๆเลย ปองดองรักใคร่และได้รับความสุขสำราญชื่นบานถูกท่วนหน้า ทางไปสวรรค์ชั้นนิมมานรดี ผู้ที่จำอุบัติเกิดขึ้นในสวรรค์ชั้นนี้ ต้องเพียรบริจาคทานเป็นอันมาก อย่างเสมอต้นเสมอปลาย จิตใจบริสุทธิ์ รักษาศีลไม่ขาดตกบกพร่อง ต้องอุตส่าห์ก่อสร้างกองบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ อบรมจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผุดพอง ไม่ให้สกปรกลามกมีมลทิน พยายามรักษาศีลไม่ให้ขาด มีใจสมบูรณ์ด้วยศีล ผลวิบากแห่งทานและศีลอันสูงเท่านั้น จึงจะบันดาลให้ไปอุบัติเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ได้ ในทานสูตรกล่าวไว้ว่า ผู้ใดทำทาน โดยไม่คิดว่าเราหุงหากินแต่สมณพราหมณ์เหล่านั้น ไม่ได้หุงหากิน เราจะไม่ให้ทาน ก็ไม่บังควรอย่างยิ่ง แต่ได้คิดว่าเราจะทำทานเหมือนอย่างฤาษีทั้งหลายที่ได้กระทำมาในอดีต เมื่อตายลง ย่อมบังเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นนิมมานรดี สวรรค์ชั้นที่ 6 ปรนิมมิสวัสวัตตีเทวภูมิ สวรรค์ชั้นสูงสุดของแดนสุขาวดี ตั้งอยู่ในอากาศ ห่างจากนิมมานรดี 42,000 โยชน์ เทวดาในชั้นปรนิม ทั้งที่เป็นเทพบุตรและเทพธิดา เวลาที่ปรารถนาจะเสวยในกามคุณ ก็มีเทวดาที่รู้ใจเนรมิตให้ เมื่อได้เสวยกามคุณสมบัติตามปรารถนาแล้ว สิ่งที่เนรมิตขึ้นมาก็จะสิ้นไป เทวดาชั้นปรนิมมิสวตี จึงไม่มีคู่ครองประจำเหมือนเทวดาในสวรรค์ชั้นอื่นๆ วิมานทิพยสมบัติและร่างกายของเทวภูมิชั้นนี้ มีความสวยงามประณีตมากกว่าเทวดาในชั้นนิมมานรดี มีอายุยืนยาวประมาณ4 เท่า ถือว่าเป็นยอดภูมิ คือภูมิที่สูงสุดของเทวดาในเทวภูมิทั้ง6 เทวภูมิชั้นนี้เป็นที่สถิตอยู่ของเหล่าเทพยดา จำพวกมารทั้งหลาย โดยมีสมเด็จพระปรนิมมิตเทวราช และสมเด็จพระปรนิมมิสวัตตีมาราธิราช ทรงเป็นอธิบดี จึงได้ชื่อว่าปรนิมมิตวสวัตตี คือภูมิที่อยู่แห่งทวยเทพ อำนาจการปกครอง มิได้อยู่แต่ว่าเฉพาะเทวดา ที่อยู่ในสวรรค์ชั้นปรนิมมิสวัตตีเท่านั้น แต่ยังมีอำนาจปกครองทั่วถึงไปถึงสวรรค์ชั้นต่ำลงไปอีก5 ชั้นด้วย คือจาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามา ดุสิต นิมมานรดี และมีการปกครองที่แตกต่างจากเทวภูมิอื่น คือแบ่งเป็น2แดน อยู่กันฝ่ายละแดน มีเขตแดนกั้นในระหว่างกลาง ต่างฝ่ายต่างอยู่ หากมีกิจจำเป็นจึงจะไปมาหาสู่แก่กัน แดนเทพยดา มีสมเด็จพระปรนิมมิตเทวราช ทรงเป็นพระเทวาธิราชปกครอง แดนมารมีท้าวปรนิมมิตวสวัตตี มาราธิราช ทรงปกครอง เมื่อเทียบเวลาระหว่างมนุษย์ กับสวรรค์ชั้นปรนิมแล้ว 1,600 ปีในแดนมนุษย์ เท่ากับ1 วัน ในสวรรค์ชั้นปรนิมมิสวัตตี ทางไปสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ผู้ที่จะมาอุบัติในสวรรค์ชั้นนี้ ต้องอุตส่าห์ก่อสร้างกองการกุศลที่ยิ่งใหญ่ อบรมจิตใจให้สูงด้วยคุณธรรม เมื่อจะให้ทานรักษาศีลก็ต้องบำเพ็ญอย่างจริงจัง ด้วยศรัทธาอย่างยิ่งยวดและถูกต้อง ผลวิบากแห่งทานและศีลอันสูงสุดเท่านั้น จึงจะบันดาลให้อุบัติเป็นสวรรค์ชั้นนี้ได้ ในธรรมสูตรกล่าวว่า ผู้ใดทำทาน โดยไม่ได้ทำโดยคิดว่า ทำทานตามฤาษีในอดีตที่เคยทำมา แต่คิดว่าทำทานเพื่อให้จิตเกิดความปลาบปลื้มปิติในบุญที่ทำ เมื่อตายลงย่อมไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี